สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมารีวิววิธีการใช้ครีม Super Up and Up ซึ่งจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะ อ่ะค่ะ มาเริ่มกันเลย อย่างแรกเปิดกล่องมา จะเจอ เปิดกล่องมาต้องเจอการ์ด ซึ่งการ์ดจะติดอยู่กับนี้ ข้างหลังจะเป็นหมายเลข serial serial number card สามารถเอาไปเช็คกับทางเว็บของบริษัทได้ แล้วก็แผ่นนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้ ว่าใช้ยังไงอะค่ะ แต่หลายๆคนอาจจะยังอ่านแล้วงงๆว่าใช้ยังไง เดี๋ยววันนี้โบจะมาแนะนำให้ดูว่าใช้ยังไง คือข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่เข็มฉีดยานะคะ จะเป็นเหมือนทรงเฉยๆ จะเป็นแบบนี้ ขั้นตอนแรกคือกดข้างบน กดข้างบนนี้นะ ตรงนี้ กดให้ตัวยาผสมกัน กดเข้าไป กดเสร็จแล้วเขย่าหนึ่งนาทีสมมติครบหนึ่งนาทีแล้ว ก็ หลังจากนั้น เปิดฝา แล้วก็แต้มเฉพาะจุดได้เลย ก็คือใครเป็นจุดไหนให้แต้มตรงจุดนั้น หรือถ้าเป็นเยอะก็สามารถใช้ได้ทั้งใช้ได้ทั้งหน้าได้ ก็คือทานิดเดียว นิดเดียวนะคะ แล้วก็เกลี่ยอ่ะ หลังจากนั้น หนึ่งนาที ก็คือทิ้งไว้หนึ่งนาที แล้วพอหลังจากหนึ่งนาทีนี่คือสามารถใช้จะทาครีมอื่นได้เลย ก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ตัวนี้หนึ่งหลอดอยู่ได้เจ็ดวัน ก็คือถ้าทาเฉพาะจุดก็คือจะสามารถใช้ได้เจ็ดวัน เจ็ดวันนะ คือถ้าเลยเจ็ดวันไปแล้วใช้ไม่ได้ เห็นผลหนึ่งหลอดเห็นผลเลย แล้วก็เริ่มรู้สึกเห็นความเปลี่ยนแปลงคือหนึ่งนาทีนี่คือเริ่มเลย ถ้าหมดหลอดนี้ก็คือเห็นเห็นเลย เห็นผลทันที นะคะ อันนี้ Super Up and Up โอเค โอเคค่ะ วันนี้โบมารีวิวให้ดูแล้ว ก็อย่าลืม ใครอยากสวย ลบครีมฆ่าตีนกา ไม่มีตีนกา ไม่มีริ้วรอย ก็คือใช้ตัวนี้ โอเค วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย